สวัสดีงามๆครับ FC ปี่น้อยครับ อันนี้เป็นขาหมูที่ 3-4 เมนูที่ผ่านมานะครับเนาะอันนี้เป็นเมนูที่4นะครับเนาะ นะ จีนมันยังเหลืออยู่ครับ เมนูที่5ก็อาจจะเป็นนั้น เป็นต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ <laughs> วันแน่ครับ นะครับจีนมันเหลือหลายอยู่ครับ อ้าว มื้อนี้ครับนี่เป็นน่าจะแกงใส่ผักกาดให้พอนะครับเนาะ ผักกาดจันครับ ผักกาดจันก็เก็บเอาแหวดเต็มร้านเนี่ยนะครับเนาะ มาพอน้ำพริกมันครับ น้ำพริกใจน้ำพริกแกงเมืองทั่วไปนะครับเนาะ นะครับ แกงแค่กับอันเนี้ยแกงอ้อมจีนกับอันเนี้ยนะครับเนาะ พริกแห้งครับกระเทียมครับหอมแดงครับไข่น้อยตะไคร้เห็นน้อย เม็ดผักป้อมครับเพิ่มเติมมานี่ตีว่าดำๆนี่ก็ เป็นบะแควนนะครับเนาะเพราะปี่น้อยตีร้านนี้เพิ่นจะโม่ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ใส่กะปิใส่ห้า อันแล้วนะครับเนาะ ไปตำน้ำพริกกันครับ ลงครกไปเลยครับ แกงผักกาดนี่จะลืมใส่บะแควนมาได้นะครับ ต้องใส่บะแควนไปครับ มันจะหอมนะครับเนาะ มีผักจีใส่ผักจีนะครับผักชีลาวนะครับเนาะ พอดีวันนี้บะหมี่ครับทำยางเมียบะมักเลยนะครับเนาะก็เลยบ่ได้ใส่ครับ ตำให้ละเอียดเลยครับ ใครมาติดตามปี่น้อยเนี่ยกับข้าวจ้างหมดนะครับ อยากใครได้สูตรใครได้เมนูยังใครฮื้อปี่น้อยเนี่ยพอฮื้อพอ ตักได้ครับบอกมาได้ครับแนะนำเมนูมาได้ครับ บางเตือกับไอแอมมืดตึ๊บเหมือนกันนะครับเนี่ยแวดไปแวดมาอยู่เนี่ยนะครับเนาะ บางเตือกับเป็นกำกึดนะครับเนี่ยกับข้าวกับป่านี่ บางเตือกับบ่ฮู้จะเอาอย่างมันยากกินนะครับเนาะ เป็นลาบจีนคือพอกับเขียงปอห้องนะครับเนาะ เนี่ยเมนูลาบจีนมันแก่ เดี๋ยวนี้ช่วงนี้จะแกงพักแกงไม่เอาใจไม่ยากมียิงคือพอนะครับเนาะ มีสปาครับกับข้าวเมืองบ้านเฮาร้านปี่น้อย นะตอนนี้พอแล้วครับ น้ำพริกแกง ของเขากับเรียบร้อย สาวแก่แม่ห้างแม่ไม้ คนหนุ่มคนสาวใครเนี่ยกับข้าวประจ้างมันติดตามปี่น้อยครับ นะ อยากได้เมนูอยากได้สูตรอย่างเมนูอย่างบอกมา เนี่ยคือพอครับ เมนูที่4แล้วนะครับขาหมูขาเดียว เมนูที่5นี่เหลือกับกระดูกแล้วครับ ต้มน้ำซุป เนี่ยก๋วยเตี๋ยวคือพอแห่งที่ก้า <laughs> โอ้เดี๋ยวเหลือการ ปิ้นหมูครับนี่ เรียบร้อย ไปแก๋งกั๋นครับ มาครับ แก๋งผักกาดแม่ย่าครับ เอาน้ำมันหมูใส่ไปเหียน้อยครับ ผัดน้ำพริกมันจะได้หอมๆ เนาะ น้ำพริกกับหมู มาผัดมาคั่วตวยกั๋นนี่ครับ โอ้ เดี๋ยวผักกาดไหแซบหมดอันนี้ อันนี้ขนาดเป๋นเมนูตี้สี่แล้วนะครับ ขาหมูขาเดียว เมื่อกี้ยังหลายขนาดครับ มันหอมก็น้ำล้างครกใส่ เติมน้ำไปหน่อย รอให้มันเดือดครับ น้ำเดือดเต็มที่ก็เอาปูเขียวหางดอกเฮานี่นะครับ ใส่ไปเลย อันนี้ล้างแล้วครับ พอดีเมื่อมันเดือดน้ำนะครับเนาะ เดี๋ยวน้ำมันจะนักจะหลาย เดี๋ยวจะยุบจะยอบคนเดียวมันเนาะครับเนาะ นะครับ แล้วไปนี่ครับ เดี๋ยวกันเหลือกันตินจี้นะครับ ผักกาดมันจะยุบเนาะครับเนาะ ยุบแล้วก็จะยอบ <laughs> ยุบยอบ ปรุงรสไปตวยครับ แก๋งผักกาดปี่น้อยใส่ไปเหียก้อนเดียวนะครับ อยู่แก๊ก ปรุงรสไปตวย น้ำปูน้ำป๋าซวก ระวังเก็มครับ แงะซ้ายแงะขวา เมียบ่กิ๋นตวยครับ เอาผักจีนะครับเนาะ ผักชีลาวใส่ไปตวยครับ มันเปิงนะครับเนาะ มันเปิงตวย มันหอมตวยครับ ผักชีลาว ทีแรกก็ว่าบ่มี แงะซ้ายแงะขวากะปะในตู้หั้นครับ ใส่เข้าไป ละไปนี่ครับ บ่จืดบ่จางหยัง ปิดแก๊สครับ โอ้ เหมาะขนาดปี้น้องครับ ปี้น้อยตักใส่ถ้วยใส่จานหื้อผ่อครับ ปี้น้อยตักใส่ถ้วยหื้อผ่อครับ ปะกะตอนครับ ผักกาดไหแซบหมด <laughs> เข้าทางพอดี แก๋งผักกาดใส่หมูหลายๆ เหมาะครับ ดอก เมนูเมืองๆ บ้านเฮาครับ บ้านเฮาเปิ้นก็กับขิงนะครับเนาะ อันนี้ก็เป๋นพริกหยวก พริกหยวกจี่ครับ คบขิงไปตวยเหีย เหมาะครับ ป้อมไปหอมโรย เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีครับ